ยินดีต้อนรับสู่จักรวาลแห่งการดูดวง ช่องเชื่อมโยงคุณกับพลังงานแห่งจักรวาล ผ่านการทำนายดวงไพ่ตัวเลขและราศี ไม่ว่าคุณจะกำลังสับสนเหนื่อยล้าหรือมองหาคำแนะนำคลิปนี้อาจมีคำตอบที่จักรวาลส่งมาเพื่อคุณค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยกับราศีมีน ราศีมีน วันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 มีนาคม ครึ่งปีหลัง 2568 ชาวราศีมีนผู้เปี่ยมไปด้วยจินตนาการ ความเห็นนอกเห็นใจและความอ่อนไหว ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2568 นี้คุณจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงในมิติทางจิตวิญญาณ ความคิดสร้างสรรค์และการบำบัดเยียวยาเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เชื่อมโยงกับสัญชาตญาณภายในและค้นพบพลังที่ซ่อนเร้นค่ะ การงานและการเงิน ด้านการงานคุณจะโดดเด่นในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ สัญชาตญาณและความสามารถนั้นเข้าใจความรู้สึกผู้อื่น หากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ดนตรีเขียนการบำบัดการให้คำปรึกษาหรือการทำงานเพื่อสังคมจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษ ความเห็นนอกเห็นใจและความเมตตาของคุณจะเป็นแรงผลักดันสำคัญ อาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์ที่ต้องใช้จินตนาการสูง หรือต้องช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มและมีความสุขกับการทำงาน หากกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงอาชีพ หรือการทำสิ่งที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณมากขึ้น ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมเป็นช่วงที่ดีที่คุณจะเริ่มค้นหาและลงมือทำในสิ่งที่ใช่ สำหรับเรื่องการเงินมีแนวโน้มที่จะมีรายได้เข้ามาจากช่องทางที่ไม่ชัดเจน หรือจากการทำบุญทำทานอาจมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาอย่างฝันหรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นที่คุณเคยช่วยเหลือไว้ อย่างไรก็ตามระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือการบริจาคมากเกินไปรวมถึงการลงทุนในสิ่งที่ไม่มีข้อมูลชัดเจน ควรบริหารจัดการเงินด้วยความมีสติ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ง่ายในช่วงที่คุณอ่อนไหว ความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดคุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจด้วยความอ่อนโยนและความเห็นนอกเห็นใจ มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจจากการทำกิจกรรมทางจิตวิญญาณ การทำบุญหรือการช่วยเหลือผู้อื่นคนคนนั้นอาจเป็นคนความเข้าใจ อ่อนโยนและมีความฝันเช่นเดียวกับคุณทำให้เกิดความผูกพันทางใจอย่างลึกซึ้ง ลองเปิดใจและทำความรู้จักกับคนที่คุณรู้สึกเชื่อมโยงด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความโรแมนติก ความเข้าใจและการให้อภัยคุณและคนรักจะมีโอกาสได้สร้างสรรค์สิ่งดีสิ่งดีร่วมกันหรือช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามที่อีกฝ่ายต้องการ การแบ่งปันความรู้สึกและสนับสนุนความฝันของกันและกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามระวังเรื่องความอ่อนไหวมากเกินไป หรือการหนีปัญหาด้วยการเพ้อฝัน ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความห่างเหินในความสัมพันธ์ได้ ควรเผชิญหน้ากับความจริงและสื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างชัดเจน สุขภาพ โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ควรระวังเรื่องการติดเชื้อที่เท้า หรืออาการบวมน้ำที่อาจเกิดจากการแพ้อาหารหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอควรดูแลสุขอนามัยของเท้าให้ดีและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอกจากนี้ระวังเรื่องความเครียดสะสมจากการแบกรับปัญหาของผู้อื่น หรือการจมอยู่ในโลกจินตนาการมากเกินไป ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตและทำให้อาการซึมเศร้าได้ ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายใจ เช่นการทำสมาธิโยคะฟังเพลงบำบัดหรือการอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ คำแนะนำสำหรับชาวราศีมีน เชื่อมโยงกับสัญชาตญาณ ความรู้สึกภายในของคุณจะนำทางไปสู่สิ่งที่ถูกต้อง บริหารจัดการการเงินด้วยความมีสติ แม้จะมีโอกาสที่ดีแต่การตัดสินใจอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญ สื่อสารความรู้สึกอย่างชัดเจน การเปิดใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่นใจกันมากขึ้น ดูแลสุขภาพจิตเป็นพิเศษ การจัดการความเครียดและการหาทางระบายอารมณ์จะช่วยให้คุณมีพลัง ขอให้ชาวราศีมีนมีครึ่งปีหลังที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ความสุขจากการให้และการเติบโตทางจิตวิญญาณในทุกด้านของชีวิตนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ